คนที่รักแบบแบบคลั่งรักอะแบบโอ้โหรักมากรักแบบไม่ยอมรักแบบหัวปักหัวปั๊มอะรักแบบคลั่งรักเนี่ยคนที่คลั่งรักส่วนใหญ่ผลที่จะได้รับนะครับก็จะมีความทุกข์ใจเกิดขึ้น ไม่มีคนคลั่งรักใดที่จะได้ประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังดั่งใจไม่มีครับไม่มีไม่มีจริงๆเพราะเมื่อไหร่ที่เรารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเราเองเราก็จะคาดหวังกับเขามากเมื่อคาดหวังมากจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคาดหวังมากเราก็จะทุกข์ใจมากตาม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากแก้ไขถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงอยากให้เขารักเรากลับมาอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเราจะต้องรักตัวเองให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรักตัวเองให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วความรักเรามันจะ perfect ความรักเรามันจะสมบูรณ์แบบมันจะเกิดการแลกเปลี่ยนกัน แต่ถ้าเป็นความรักที่เราทุ่มเทไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับว่าโอกาสที่เราจะผิดพลาดโอกาสที่เราจะผิดหวังเนี่ยสูงและเขาก็จะไม่เห็นคุณค่าในการที่เราเทให้เขาแบบนั้นด้วยรักเขาได้ครับแต่เราจะต้องรักตัวเองด้วยอย่าไปคิดว่าถ้าเราไม่มีเขาแล้วเราจะอยู่ไม่ได้เราจะขาดใจเราเราไม่ไหวแล้วเรารักใครไม่ได้อีกแล้วในในชีวิตนี้หลังจากนี้ไม่ใช่นะครับห้ามคิดแบบนั้นเด็ดขาดลองคิดดูดีๆครับว่าชีวิตเราเนี่ยมันเพิ่งมาเจอกับเขาเราเกิดมาตั้งสมมติว่าเราคบกันมายี่สิบปีอะเรามีเขาตอนครึ่งชีวิตที่เหลือนะครับ แต่ครึ่งชีวิตแรกของเราไม่มีเขาเข้ามาก่อนไม่เคยมีเขากล้ำกลายเข้ามาในชีวิตเราเลยแล้วทำไมครึ่งชีวิตที่เหลือที่เราจะขาดเขาไปทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังคงสามารถหายใจได้อยู่ได้ถ้าเขาเป็นลมหายใจให้กับเราจริงๆถ้าเราขาดเขาแล้วเราอยู่ไม่ได้จริงคนอื่นก็จะอยู่ไม่ได้เหมือนกันสิเพราะคนอื่นไม่ได้อยู่กับเขามาตั้งแต่แรก อันนั้นมันคือใจเราเอาไปผูกไว้เองเราเอาใจเราไปผูกไว้กับคนคนหนึ่งมันก็ทำให้เราทุรนทุรายอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเขานะครับ สำหรับใครที่อยากปรึกษาอยากได้รับคำแนะนำนะครับจะเป็นการได้รับคำแนะนำแบบตลอดชีวิตเลยนะครับไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรหลังจากนี้สมมติว่าได้คนรักกลับมาแล้วแล้วหลังจากนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นอีกหรืออะไรก็ตามนะครับสามารถที่จะปรึกษาได้ตลอดเลยนะครับมีค่าใช้จ่ายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสำหรับการรับพิธีการแล้วก็รับคำแนะนำนะครับก็ใครสนใจก็สามารถที่จะทักได้นะครับทักเข้าไปใน ไลน์ ได้เลยนะ